สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะเจอกันน้อย in France อีกแล้วนะคะวันนี้เป็นไงบ้างคะสบายดีไหมคะสำหรับวันนี้ฝรั่งเศสนะคะอากาศไม่ค่อยดีค่ะดูน้อยใส่เสื้อสิ <laughs> อยู่ในบ้านนะเนี่ยหนาวมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นที่น้อยจะเล่านะคะต้องขอขอบคุณสวัสดีเพื่อนๆนะคะชาว เอฟ ซีที่เข้ามาคอมเมนต์ก่อนนะคะเป็นอะไรที่แบบว้าวมากๆน้อยดีใจมากๆค่ะทุกคอมเมนต์มีความหมายกับน้อยมากความมีความหมายแบบ
น้อยนะคะเมื่อคลิปก่อน
น้อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่น้อยพูดไปสิ่งที่น้อยได้คุยไปเนี่ยมันมีประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะก็อยากจะแชร์อยากจะพูดจะคุยนะคะเพื่อเป็นความรู้นะคะสำหรับ สำหรับสายฝอรุ่นเก่า <laughs> สายฝอรุ่นเก่านะคะอยากจะมาช่วยกัน แชร์ประสบการณ์นะคะให้เพื่อเพื่อไปดูทางหอนที่สายฝอรุ่นน้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะคะที่คิดจะเป็นเดินทางสายฝอเนี่ยนะคะได้ฉุดคิดได้เรียนรู้นะคะเพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงแล้วก็
เพื่อ
เอ่อ เดินให้ถูกทางแล้วกัน <laughs> นะคะแล้วพี่น้อยก็ขอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับคนที่ กำลังคิดจะเดินทางสายนี้นะคะเรามาฟังแล้วก็มาเรียนรู้จากเพื่อนๆพี่ๆนะคะสายฝอที่เขามีประสบการณ์กันเนาะเปิดใจกันนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้พี่น้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกนะคะวันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของน้อยเองนะคะเป็นเรื่องของเพื่อนคนนี้นะคะก็ไปรู้จักกับผู้ชายฝรั่งคนหนึ่งนะคะด้วยการที่ว่าเพื่อนน้อยคนนี้
คือเพื่อนน้อย
ไปทำงานอยู่ที่ ภูเก็ตนะคะแล้วก็ไปเจอแฟนของเขาคนนี้ที่ที่ในบาร์ค่ะทีนี้เขาก็ได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาก็มาเที่ยวนะคะผู้ชายคนนี้หมายถึงฝรั่งนะคะก็มาเที่ยวแล้วก็มาเจอเพื่อนน้อยคนนี้ก็รู้สึกชอบนะคะก็ ชอบเพื่อนไม่มากเลยอ่ะแล้วเขาก็แล้วเพื่อนก็มีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ก็ชอบเขาจริงๆแล้วก็ผู้ชายนิสัยเดี๋ยวพูดเรื่องนิสัยนิสัยผู้ชายคนนี้แบบว่าเป็นคนที่แบบใจดีมากๆนะคะแล้วก็ดูแลเพื่อนน้อยดีมากๆแบบตามใจทุกอย่างอ่ะไม่เคย
No อะ Say.
พูดอะไรก็ yes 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 ตลอดแล้วเป็นคนแบบพ่อบุญทุ่มพูดง่ายๆพ่อบุญทุ่มจ่ายเลี้ยงจะไปไหนมาไหนโอ้โหแบบ ใจดีมากอ่ะจนกระทั่งเพื่อนของน้อยเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออผู้ชายคนนี้ดีอ่ะ แต่ว่ามันเพิ่งรู้จักกันได้สองอาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วผู้ชายคนนี้ก็ต้องบินกลับไปที่เยอรมัน นะคะเป็นผู้ชายเยอรมัน ต้องบินกลับไปเยอรมันแล้วทีนี้เออเขาก็อยากด้วยความที่อยากจะให้แฟนเพื่อนของน้อยเนี่ยเพื่อนสาวของน้อยเนี่ยนะบินไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาเขาก็ซื้อตั๋วเครื่องบิน จ่ายค่าตั๋วจ่ายค่าอะไรให้เพื่อนน้อยเนี่ยไปนะคะเพื่อนน้อยก็คิดลังเลว่าเอ้ยจะไปดีไม่ไปดีนะคะด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยผู้ชายมันดีนะ เพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายมันดีแกไปเถอะเออดีกว่าที่จะมาเพื่อนเราเองก็คิดว่าเออดีกว่าที่จะมาอยู่ทำงานที่บาร์นะเขาแล้วเป็นผู้ชายคนแรกด้วยก็แบบตัดสินใจไปนะคะไปไปอยู่กับเขาค่ะ พ่อแม่ก็แบบสนับสนุนด้วยแบบโอ้โหลูกเขยกูดีว่า โคตรใจดีเลยพ่อบุญทุ่มไว้พ่อบุญทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สนับพอเราก้าวไปประเทศเขาแล้วอ่ะมันมันเป็นเรื่องอะไรที่มันต้องเสี่ยงอ่ะ คือหนึ่งเราไม่รู้เราไม่รู้จัก เพื่อนและเพื่อนน้อยคนนี้เขาก็ไม่รู้เขาก็พูดภาษาเยอรมันไม่เป็นเขาก็จะสื่อสารได้แต่กับแฟนเขาคนนี้นะคะพอไปเท่านั้นแหละเพื่อนเพื่อนเลยบอกว่า โอ้โหเชื่อไหมเขาบอก <laughs> ขอโทษนะคะบอกว่านิสัยแม่ง <laughs> นิสัยแม่งเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังตีนอ่ะเอาหลังตีนเลยแล้วกันไม่ใช่ <laughs> หน้ามือเป็นหลังมือไม่ใช่ละมันใช้ไม่ได้กับผู้ชายคนนี้มันบอกว่า หน้ามือเป็นหลังตีนเลยกันนะพอไปถึงบ้านมันอ่ะบ้านผู้ชายคนนี้แบบกินเหล้าค่ะเพื่อนๆกินเหล้าแบบโอ้โหแต่จริงๆแล้วผู้ชายดีรวยเป็นบ้านเป็นหลังเลยแบบไปเห็นบ้านนี่แบบโหใช่เลยกูคุณนายแน่ๆ
มีฐานะดี
<laughs> แบบแบบไปเห็นนี่แบบก้าวแรกนี่แบบโอ้โหเหมือนพจมานอะมาเห็น <laughs> มาเห็นวังอะไรประมาณนี้เขา รวยค่ะมีบ้านหลังใหญ่มากแต่บ้านหลังเนี้ยคือเป็นบ้านที่แม่เขาเสียแล้วเขาแม่เขายกให้นะคะแล้วก็หน้าที่การงานก็ดี เออ เสียอย่างเดียวกินเหล้ากินเหล้าพอกินเหล้าเสร็จแล้วก็นิสัยเปลี่ยนนะคะแล้วกินแบบกินแบบเพื่อนบอกกินแบบเทน้ำเทท่าเลย
สิ่งแรกที่พีค
เออแล้วที่เพื่อนได้เจอก็คือแบบ โอ้โหมันแบบนิสัยเปลี่ยนเลยอะนิสัยเปลี่ยนแบบหน้ามือไปหลังตีนะพูดอย่างนี้ขอโทษนะคะพูดคือเขาเปรียบเทียบให้ฟังให้เห็นได้ชัดๆว่าแบบเออว่ะ <laughs> มันเปลี่ยนมากถึงขนาดนั้นนะจริงๆแล้วก็แค่หน้ามือกับหลังมือใช่ไหมอันนี้แบบหน้ามือแล้วไปส่วนล่างเลยคือ คือหลังตีนเลยประมาณนี้มันก็คงจะแบบสุดๆแล้วนะคะเพื่อนนั้นก็บอกว่า กินเหล้ามากจนกระทั่งแบบว่ารู้ตัวเองอะว่าขับรถไม่ได้เงี้ยก็ต้องขอให้เพื่อนๆเนี่ยเวลาไหนวันไหนที่จะกินเหล้าเนี่ยก็มารับที่บ้านแล้วเพื่อนเขาก็เยอะมากๆสังคมเพื่อนเยอะมากๆนะคะเพื่อนเนี่ยบอกว่า ไปเนี่ยเพื่อนฝูงเยอะมากพอเวลากินเหล้าเงี้ยเพื่อนเขาก็จะมาพูดคุยอะไรกับเพื่อนน้อยเขาไหมคนนี้สินะคะเขาก็มีความรู้สึกหึงหวงแล้วเป็นคนที่พอเวลาเมาเสร็จแล้วเนี่ยจะพูดจะชวนทะเลาะชวนเพื่อนน้อยอะทะเลาะ แล้วคำพูดก็หยาบคายด้วยค่ะ สิ่งที่เพื่อนได้บอกว่าทนไม่ได้คือเขาชอบ เอ่อดูถูก ชอบเอาเรื่องเก่าเอาเรื่องที่เราเป็นทำงานเป็นผู้หญิงไปทำงานที่บาร์แล้วมาพูดแล้วดูถูกแล้วบอกว่า เออแล้วเขาก็จะขี้หึงแล้วก็จะด่าว่าไอ้เพื่อนผู้ชายที่มาคุยด้วยเนี่ย เธอต้องชอบเขาหรือแบบว่าไปชอบเขาใช่ไหมอะไรประมาณหึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเอาเรื่องนี้มาทะเลาะทุกครั้งที่ดื่มนะคะและทุกครั้งที่ดื่ม <laughs> แล้วก็ดื่มที่เขาไม่เดือดร้อนเขาบอกเขาเขามีตังค์มีหน้าที่ไปเป็นพ่อบุญทุ่มที่เมืองไทยเนี่ยเพื่อนๆสาวๆนะระวังด้วยนะคะมาอยู่บ้านเรานี่แบบแหมใจดีพ่อบุญทุ่มเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่บ้านเขาอะท่าทางนิสัยแบบนี้คงไม่มีใครเอามันอะคงไม่มีผู้หญิงคนไหนฝรั่งคนไหนมาเอามามาชอบอะก็เลยคิดจะมาหาเมียดีพ่อบุญทุ่มให้เราตายใจเสร็จแล้วก็ให้เรากลับไปประเทศเขาไปไปไปอยู่กับเขาใช่ไหมคะ
ดื่มบ่อยมากๆทำฟอร์มที่ไทย
เนี่ยค่ะแล้วทีนี้ มีจริงรวยจริงแต่ เออเพื่อนได้เล่าว่า ตังก็ไม่ให้ใช้ไปเนี่ยอยากจะกินอาหารไทยก็ไม่ไม่รู้ว่าไปซื้อไปกินที่ไหนไม่ยอมให้ออกไปบ้านไม่ยอมให้ไปไหนเลยให้อยู่แต่ในบ้านและตังก็แบบโอเคก็เศษเศษสตังค์เขาอะค่ะเขาเขาบอกว่าเศษเศษสตังค์ที่เขาทิ้งไว้ให้ถ้าวันไหนได้ออกมานอกบ้านนี่แบบโอ้โหเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆแล้วก็ได้โอกาสไปซื้ออาหารไทยมากินนะคะเพื่อนก็บอกว่า เออเวลาแล้วก็เล่าให้ฟังว่านอกจากเรื่องอาหารแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนฝูงก็ไม่ให้คบแต่พอเวลาไปกินเหล้าเพื่อนๆเขาเงี้ยก็ไปหึงไปหวงเขานะคะ เวลากินเหล้าเนี่ยก็ต้องชวนให้เพื่อนเนี่ยมารับที่บ้าน เพื่อที่จะไปกินเหล้าแล้วก็แบบกินแล้วแบบติดลมอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบ ติดลมกินมากๆแล้วแบบขับรถกลับไม่ได้จนกระทั่งเพื่อนๆเนี่ยกลับบ้านกันหมดบาร์ก็ปิดทำไงล่ะทีนี้ก็ต้องเดินกลับบ้านกันสองคนผัวเมีย เพื่อนบอกว่าจากบาร์มาที่บ้านเนี่ยประมาณเกือบสองสามกิโลเพื่อนๆสองสามกิโลไอ้สองสามกิโลไม่เท่าไหร่นะเดินพอเดินได้นะตอนกลางคืนมืดๆใช่ไหมแต่มันหนาวนี่สิคะมันหนาวและไอ้ระหว่างทางทุกครั้งเลยจะต้อง ไอ้สามีคนเนี้ยจะต้องหาเรื่องทะเลาะไม่ทะเลาะเรื่องอะไรทะเลาะไอ้ขุดคุยเรื่องเก่าแล้วก็เรื่องหึงว่าไอ้พวกผู้ชายที่เพื่อนๆที่ดื่มเหล้าด้วยกันในบาร์ในผู้ชายอ่ะ มาเจาะแจ๊ะเธอชอบเขาใช่ไหมเนี่ยเขาชอบนะเนี่ยเป็นผู้ชายงี่เง่าอย่างนั้นอีกด้วยค่ะแล้วก็ไม่ให้เกียรติเมียตัวเองไม่ให้เกียรติเพื่อนน้อยเลยเขาก็รู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าโอ๊ยอย่างนี้ไม่ไหวอ่ะอยู่ไม่ได้แล้วเพื่อนก็เลยแบบ เออเริ่มทำใจแล้วเริ่มทำใจว่าคงจะไม่เอาแล้วล่ะไว้รอเวลาให้ รอเวลาให้เออรู้สึกว่าเขาจะชวนไปอยู่ได้วีซ่ามันน่าจะได้หกเดือนมั้งเขาก็รอเวลานั้นจะกลับแต่ช่วงนั้นน่ะมันก็มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างซึ่งทำให้เพื่อนเนี่ยแบบแบบโหเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะคะ เวลาเขาทะเลาะกันนะเวลาทะเลาะเวลาดื่มเหล้าในบ้านเนี่ยนะคะจะหาเรื่องทะเลาะพอพอทะเลาะกันเอ่อก็เรื่องเดิมๆเรื่องหึงเรื่องหวงเรื่องเรื่องเอาขุดคุยเรื่อง ที่ผู้เพื่อนน้อยเนี่ยทำงานบาร์มานั่น และไอ้เรื่องนิสัยพ่อบุญทุ่มอ่ะพอไปอยู่นู่นก็ไม่ไม่ไม่เหมือนที่ไทยไม่ให้ซื้อไม่ให้กินไม่ให้ไม่พาไปไหนเลยนะคะให้อยู่แต่ในบ้านน่ะ เออแล้วพอเวลาทะเลาะกันน่ะพอไม่พอใจก็ไล่ออกจากบ้านเพื่อนครับเวลาเวลาที่เพื่อนได้เล่าให้ฟังอ่ะตอนที่เขาไล่ไล่ไล่ออกจากบ้านอ่ะ น้อยเข้าใจเลยอ่ะน้อยเข้าใจความรู้สึกตรงนั้นเลยเพราะน้อยก็เคยเพราะแฟนน้อยก็เป็นคนกินเหล้าเหมือนกันใช่ไหมเวลาที่ฝรั่งแฟนไล่ออกจากบ้านอ่ะคือเพื่อนเพื่อนนึกภาพดูเราไม่ได้ทันได้เตรียมตัวเราไม่รู้ว่ามันจะอารมณ์นั้นมาตอนไหนอ่ะ อยู่ๆแบบไล่ออกจากบ้านเลยเปิดประตูออกไปอย่างเงี้ยพอเราได้ออกจากบ้านไปมันก็ปิดประตูปั้งใส่หน้า ไอ้ประตูบ้านอ่ะ เหมือนกันเลยว่ามันต้องเหมือนกันหมดอะคือแบบพอปิดปุ๊บคนข้างนอกจะเข้าไปไม่ได้เราก็เข้าไปไม่ได้ยืนสิซ้ายขวาจะไปไหนนะคะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราไม่ได้ตั้งตัวเพื่อนนี่เข้าใจเลยความรู้สึกตรงนั้นนะแล้วก็เป็น เราไม่เราแต่งตัวอยู่ในบ้านอะ ซึ่งในบ้านเนี่ยอุณหภูมิโอเคตอนนี้ยี่สิบแต่พอออกไปข้างนอกบางทีบางวันอาจจะลบก็ได้นะมันหนาวค่ะ ด้วยสภาพที่ชุดกำลังนอนน่ะเสื้อผ้า หรือเสื้อผ้าอย่างนี้ก็ได้ มันไม่กับสภาพข้างนอกมันหนาวมันใช้กันไม่ได้ค่ะ อากาศหนาวมากๆอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าแล้วจะไปหาใครอ่ะหัวเดียวกระเทียมลีบ นะคะบ้านฝรั่งก็แบบต่างคนต่างอยู่แล้วก็ไม่รู้จักกันด้วยนะคะ เพื่อนนี่ก็บอกว่าเผอิญว่าโชคดีบ้านเขาอ่ะมีโรงเอ่ออยู่ในโรงซ่อมรถแล้วด้วยอากาศที่หนาวหนาวเขาบอกไปทั้งๆที่หนาวหนาวเพื่อนคะด้วยด้วยเสื้อผ้าที่นุ้ยบอกอ่ะไม่ได้เตรียมตัวมันก็ต้องต้องอยู่ในโรงรถทั้งคืนซึ่งไม่มีเครื่องทำความร้อนอ่ะแล้วรองเท้าถุงเท้าที่เราใส่ในบ้านเนี่ยถ้าออกไปข้างนอกบ้านมันช่วยอะไรไม่ได้เลยค่ะนุ้ยน้อยน้อยรู้เลยความรู้สึกตรงนั้นเพราะน้อยเคยมามันหนาวมากๆแล้วต้องทรมานกว่าจะถึงเช้าเนี่ยนะคะ
โรงซ่อมรถ
เชื่อเหอะคืนนั้นนะเพื่อนน้อยก็ต้องนอนไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะด้วยความหนาวนะก็เคยเป็นก็นอนไม่หลับ นอนไม่ได้มันนอนไม่ได้ต้องรออย่างเดียวว่าเมื่อไหร่มันจะเช้าเมื่อไหร่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ผัวคนเนี้ยมันจะส่างแล้วมันก็เราจะได้ย่องย่องเข้าบ้าน นายเข้าใจความรู้สึกนี้เลยค่ะเพื่อนนายก็เหมือนกันบอกว่าโคตรหนาวเข้าไปแอบอยู่ในโรงรถ ไอ้เครื่องทำความร้อนก็ไม่มีและไอ้รองเท้าที่ใส่มันเป็นรองเท้าผ้าใช่ไหมรองเท้าที่อยู่ในบ้านไปเดินไปเจอน้ำไปเจอฝนน่ะไปเจอถนนที่มันเปียกไอ้เจ้ากรรมรองเท้าก็เสือกหุ้มน้ำหนาวอีกแบบโหทรมานมากรอจนกระทั่งเช้าแล้วก็ย่องย่องมาดูว่ามันส่างหรือยังพอมันส่างปุ๊บก็ค่อยๆเข้าบ้านเพื่อนเนี่ยชีวิตของเมียฝรั่งนะ น้อยเข้าใจเลยนะเพราะเราก็เจอชีวิตแบบนี้เหมือนกันน้อยเข้าใจความรู้สึกเลยเวลาเพื่อนนี่มาเราสามารถเล่าได้เราสามารถถ่ายทอดความรู้สึกนั้นได้เลยอะ มันเป็นอะไรที่แบบโหยทั้งคืนที่เรารอความหนาวนั้นนะมันทรมานมากๆแล้วก็แบบมีความรู้สึกว่าโอ้โหนี่ชีวิตกูเหรอวะเนี่ยกูจะไปทางไหนดีอะถึงขนาดน้ำตาตกเลยนะแล้วก็มีความรู้สึกคิดถึงบ้านมากๆอยากกลับบ้านแต่ด้วยความที่ว่าเรายังกลับไม่ได้ไงคะ เพื่อนคนนี้ก็ยังกลับไม่ได้ก็ต้องรอก่อนนะคะ นะคะอ๋อเหนื่อยเนาะ เนี่ยเพื่อนๆคิดดูแต่ต้องระวังนะเพื่อนเวลา เนี่ยตรงเนี้ยก็ได้ข้อคิดว่าเวลาที่เรารู้จักใครเนี่ยจริงๆแล้วเราก็กลั่นกรองแล้วนะว่าเออมันดีอ่ะเวลาอยู่ที่บ้านเราอยู่เมืองไทยโหมันดีมันเอาใจใส่เราสารพัดเป็นพ่อบุญทุ่มไม่เคย say no yes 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 ตลอดมันไม่เผยอะไร สันดานอ่ะสันดานท่าแท้จริงมันมาเปิดเผยอยู่ที่บ้านเขาอ่ะ เพราะเพื่อมันอยากจะเอาเราไปอยู่ไปทำไปเป็นเมียเพราะว่าคนที่นู่นน่ะผู้หญิงฝรั่งไม่มีใครเอามันก็นิสัยแบบนี้ใครจะเอามันน่ะ เมาแบบนี้พูดจาก้าวร้าวแบบนี้งานการก็ไม่ทำ แต่พอว่ามันมีเงินเพราะพ่อพ่อพ่อแม่ตายแล้วพ่อแม่ทิ้งสมบัติไว้ให้มีบ้านอยู่ มันก็ไม่มีใครเอามันเนี่ยค่ะฝรั่งแบบนี้ก็น่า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 กลัวเหมือนกัน เราก็ว่าไต่ตรองตึกตรองดีแล้วนะคะ แต่ของเพื่อนเนี่ยเห็นบอกว่ารู้จักกันแค่สองอาทิตย์ แล้วเขาก็บินกลับไป เพื่อนๆต้องดูตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเรามาแล้วมาเจอปัญหาอย่างเพื่อนของเราคนนี้เรามาฟังดูนะคะว่าเพื่อนน้อยเนี่ยแก้ปัญหายังไง โอเคเรารู้แล้วว่าสามี ว่าแฟนเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนน้อยเนี่ยก็บอกว่า ก็คิดอยู่ในใจแล้วแหละคิดอยู่ในใจว่า อืมไม่เอาแล้วผัวคนนี้ไม่เอาฉันไม่เอาแน่นอนแต่ค่ะแต่เขาก็ยังทำดีทุกอย่างเลยเพื่อให้ผู้ชายอะตายใจ คือทำกับข้าวให้กินอะไรให้กินไม่บ่นไม่ว่าคราวนี้นะคะ <laughs> คราวนี้นะคะทำเหมือนน้อยเลยอะ เวลาเวลาแฟน เริ่มมีหงุดหงิดหรือแบบเหมือนจะชวนทะเลาะเริ่มเริ่มบรรยากาศไม่ดีเนี่ยนะคะก็โอเครีบหนีหาทางออกไปนอกบ้านไม่ทันให้เขาไล่แล้วเราก็มีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีอาหารห่อไปตุนไว้ที่โรงเก็บรถนะเพื่อนๆคิดดูนะนี่นะ <laughs> จริงๆนะก็ทำ ไปตุนไว้ที่โรงเก็บรถนะเออเวลาถ้ามึงมีอาการไม่ดีท่าไม่ดีกูไปก่อนแล้วไม่ต้องให้รอให้มันไล่เราก็ไปเลยเราก็ไปหาไอ้ที่เราเคยหลบเคยซ่อนนั่นแหละก็มีเสื้อผ้าอุ่นๆเราอยู่แล้วก็มีอาหารให้เรากินนะคะรอจนกว่ามันจะส่างเมาอารมณ์ดีแล้วเราก็ค่อยย่องเข้าบ้านนะคะเพื่อนแล้วก็ทำแบบนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่อยู่กับเขาก็ปกติ ทำทำดีตลอดนะคะทำอาหารการกินดูแลมันจะด่าจะว่าอะไรก็แบบโอเคเออเออรู้แล้วพูดไปก็เท่านั้นแหละคนมันไม่ได้มีสติคนมันจะหาเรื่องนะคะนึกอยู่ในใจว่าเออให้กูไปก่อนเถอะให้กูไปก่อนเถอะอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเพื่อนนะเพื่อนนะคนนั้นก็ทำจริงๆจนกระทั่งนะคะก็ช่วงที่อยู่ด้วยกันรอ รอระยะหกเดือนอะที่ที่ไปอยู่นะคะเขาก็ได้มีโอกาสชวนแฟนของเขาก็ฉลาดนะเพื่อนนะก็ฉลาดชวนแฟนเนี่ยเฮ้ยขับรถเล่นไปเที่ยวบ้านญาติเลยเหอะตอนที่ไม่เมา <laughs> ตอนที่ไม่เมาอะนะก็พอดีว่ามีบ้านญาตินะคะญาติด้วยกันอะก็อยู่ก็คงจะไม่ไกลอะเห็นบอกว่ารอเออประมาณร้อยกว่าโลก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะก็ขับไปชวนกันแบบไปเดินไปเที่ยวเล่นเผอิญว่าสามีของญาติอีกคนหนึ่งก็เป็นคอเหล้าเหมือนกันก็ถูกคอก็พูดคุยก็โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ทำความรู้จักกันกันดีนะคะแล้วก็กลับมา กลับมาที่บ้านจนกระทั่งนะคะ ได้ครบเวลาหกเดือนค่ะเพื่อนๆผู้หญิงเพื่อนนั้นก็ต้องกลับเมืองไทยใช่ไหมด้วยไอ้ความที่ไอ้ผู้ชายเนี่ยมันก็รักอะนะมันก็น่ารักอะมันก็น่าจะต้องรักแหละเพราะมันไม่มีใครเอาอะแล้วเพื่อนนั้นก็ทำตัวดีไงก็คือแบบเออมึงจะด่ามึงจะว่าไงก็เอากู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 เฉยแล้วเอาชีวิตให้รอดจะได้กลับไทยนะคะเอาตัวให้รอดเอาชีวิตให้รอดเพื่อจะได้กลับไทยก็กลับมาแล้วทีนี้ผู้ชายคนนั้นนะก็ เออก็ก็ ไอ้ความที่กลับมาของเพื่อนเนี่ยผู้ชายมันก็คิดว่า กลับมาเพื่อจะมาเตรียมเอกสารเตรียมอะไรเพื่อที่จะได้แต่งงานกลับไปแต่งงานกับเขาที่เยอรมัน เพื่อนก็โอเคตามน้ำเพื่อนนั้นก็ตามน้ำนะคะแล้วก็กลับมาประเทศไทยแล้วก็ผู้ชายอ่ะ อืมก็ส่งเงินส่งอะไรมาเพื่อที่จะให้เพื่อนน้อยเนี่ยเตรียมเอกสารเพื่อที่จะกลับไปแต่งงานกับเขาใช่ไหมคะก็ ก็ก็ปกติเพื่อพอเพื่อนพอเพื่อนน้อยได้ได้โอกาสกลับกลับมาประเทศไทยใช่ไหมคะ เพื่อนๆคะถ้าเป็นน้อยน้อยก็ทำอ่ะถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะทำไหม ก็ ส่งเงินมาให้ค่าตั๋วค่าเดินทางเอกสารค่าสถานทูตค่าอะไรค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเขาส่งเงินมาให้ น้อยก็เอาค่ะ <laughs> เอาแต่กูไม่ไป <laughs> เออจริงน้อยก็เอาส่งมาสิถือว่าเป็นค่าที่มึงเอากูไปขังอะเอากูไปทำทรมานเอากูไปเดิน ตากเขาเรียกอะไรอะเดินหนาวไปไปทำอะไรสารพัดปูยี่ปูยำให้ให้มึงด่าอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคไหมก็โอเคนะในว่ากูเป็นน้อยน้อยก็เอาอ่ะส่งเงินมาก็หลายตะหลายตังอยู่เหมือนกันนะก็ก็เกือบเป็นยอดเป็นแสนนั่นแหละ จนกระทั่งผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกเอะใจไว้เอะใจว่าทำไมเพื่อนน้อยเนี่ยเงียบไปแล้วก็ไม่ตอบ เอ้ยังจำได้ไหมคะที่เพื่อนน้อยเนี่ยที่น้อยบอกว่าเพื่อนน้อยฉลาดอะพาพาผู้ชายพาแฟนมันอะไปหาญาติที่อีกอีกอีกจังหวัดหนึ่งและผู้ชายคนนี้มันก็ ดิ่งไปหาญาติเลยนะคะว่าไปฟ้องว่าเนี่ยส่งเงินไปแล้วทำไปตั้งนานทำไมไม่ตอบมาเนี่ยมันต้องโกหกมันต้องโกงมันต้องมันต้องหลอกฉันแน่ๆเลยฉันเสียเงินกับผู้หญิงคนนี้ไปเยอะแล้วนะอย่าให้ฉันเห็นที่ไหนนะฉันจะไปฆ่ามัน เพื่อนๆด้วยคำเนี้ยญาติทางนู้นก็โทรศัพท์มาบอกเพื่อนน้อยที่เมืองไทย เฮ้ยกลับมาเถอะไม่งั้นน่ะ มันจะฆ่าเอานะเว้ยอะไรอย่างนั้นน่ะ ด้วยความที่ญาติกลัวจะเกิดเรื่องเพราะว่าผู้ชายคนนี้ก็เอาเรื่องอยู่ เป็นคนที่นิสัยกักขละแล้วก็พูดจาหยาบคายโวยวายด้วยสงสัยจะไปขู่ญาติ ไปขู่ญาติทางนั้นแน่ๆเลยเขาก็โทรมาเตือนทางนี้นะคะเตือนเพื่อนน้อยที่อยู่เมืองไทย โอ้ยเป็นน้อยน้อยก็ไม่กลับในขอขอหนีตาย <laughs> เป็นน้อยน้อยก็ไม่กลับไปหรอกกลับไปนรกชัดๆคงญาตินั้นนะคงโดนขู่อะค่ะเขาก็เลยโทรมา มันบอกว่ามันมันอะเสียเงินกับเพื่อนน้อยเนี่ยเยอะแล้วมันก็สมควรน่ะ สมควรไหมคะที่น้อยอยากมาเล่าเนี่ยเพราะว่า ความที่ว่าเพื่อนน้อยอะ หาทางออกแล้วก็รู้ตัวตั้งสติ แก้ปัญหานะเพื่อนๆนะถ้าไปแล้วไปเจอปัญหาแบบนี้อย่างที่น้อยเจอนะก็น้อยก็เจอปัญหาแบบนี้น้อยก็ทำแบบนี้เหมือนกันทำดีเข้าไว้เอาตัวเองให้รอดทำเอาตัวเองให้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 ผ่านวิกฤตตรงนั้นได้พอปีกกล้าขาแข็งเราก็หนีมาไม่ใช่แบบอยู่ๆหนีไปหนีเราก็หนีมาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะก็ต้องรอเวลาน่ะ เนี่ยพูดถึงความที่เออ อยากมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เป็นน้อยเนี่ยก็ไม่กลับนะคะแล้วก็ด้วยความที่ผู้ชายโทรมาขู่ขนาดนั้นนะคะแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็กลับมาเมืองไทยด้วยความหวาดระแวง ความหวาดระแวงกลัวเหมือนกันกลัวที่แล้วก็แบบ คิดจะกลับไป ไปทำงานที่ ภูเก็ตนะคะที่บาร์ที่เดิมก็ไม่ได้แล้วนะคะแต่ด้วยความที่เออเธอเดินทางสายนี้แล้วก็เลยก็เปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนที่อาศัยใหม่แต่ระหว่างแต่ช่วงนั้นเธอก็รู้สึกหวาดระแวงไปทั่วจนกระทั่งเจอแฟนปัจจุบันค่ะไปเจอแฟนปัจจุบันที่แบบเข้ามาแล้วก็แบบว่าเออถือว่าเป็นความโชคดีของเธอนะได้มีได้เจอแฟนปัจจุบันคนนี้มาเจอเธอแล้วก็เธอก็ตัดสินใจแต่ครั้งนี้เธอก็มีบทเรียนเธอก็ได้เอาประสบการณ์ครั้งแรกของเธอเนี่ยเอามาตึกตรองแล้วก็แบบเขาก็มีความฉลาดมากขึ้นเขาก็มีข้อแม้มากขึ้นถ้าเธอจะพาฉันไปนั้นเธอต้องทำแบบนี้แบบนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนที่เรียกร้องไปแล้วปรากฏว่าแฟนของเขาปัจจุบันคนนี้ทำตามแล้วเธอก็รู้สึกสบายใจเห็นไหมคะเพื่อนๆก็เอาประสบการณ์เก่าความ เขาเรียกอะไรอะความเดิมอะ ความผิดพลาดครั้งแรกอะมาเตือนแล้วก็ ต้องมีข้อแม้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้งั้นนะเธอทำให้ฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคนปัจจุบันนี้เขาก็โอเคทุกอย่าง ปรากฏว่าเธอก็ได้เจอคนดีแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าโชคดีของเธอไปนะคะนั่นเป็นเรื่องของเพื่อนน้อยนะคะเพื่อนๆคะ เออนะคะ ในที่นั้นมาเล่าในสำหรับเคสนี้นะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าบางทีบางเรื่องเราอะตึกตองแล้ว เราไต่ตองแล้ว ไอ้คนที่มันตั้งใจมาหลอกเราอะมันไม่ได้เผยธาตุแท้จริงๆมาให้เราดูอะมันอยากจะได้เราไป มันก็ทำดีทุกอย่าง เอาเงินมาทุ่มเททุกอย่างพอกลับไปบ้านมาแล้วก็แบบพลิก สันดานออกเขาเรียกอะไรลายมันออกเลยจากหน้ามือเป็นหลังตีนอะไรประมาณนั้นนะคะ เพื่อนๆต้องดูตรงจุดนี้ด้วยนะ และถ้าไปแล้วเจอปัญหาจะมีทางแก้ยังไงนะคะ อย่างที่น้อยบอกให้ฟัง น้อยก็เจอมาแล้วเหมือนกันนะคะ <laughs> เรื่องผัวเมาแล้วก็ไล่ออกจากบ้านนะคะ แต่กรณีน้อยนะน้อยกลับไม่ได้ เพราะว่า น้อยไม่ได้ไปอยู่แค่หกเดือนน้อยแต่งงานไปเลย แล้วก็รอจนกระทั่งได้การ์ด น้อยน้อยใช้วิธีหาหางานทำค่ะ หางานทำแล้วก็แล้วก็พอน้อยได้การ์ดเอ่อ green card เพราะว่าน้อยต้องให้แฟนน้อยเนี่ยรับรองการเป็นการเป็นฝรั่งเศสก่อนใช่ไหมไม่งั้นน้อยทำงานไม่ได้นะคะน้อยต้องทนถึงสี่ปีอ่ะเพื่อนๆของเพื่อนน้อยนี่หกเดือนนะคะกลับมาแต่น้อยอ่ะสี่ปีแล้วน้อยก็พอได้งานทำพอได้บัตรนี้ปุ๊บน้อยก็เลิกกับแฟนเลยค่ะ นะคะเพื่อนๆชีวิตนะคะเดินต่อไปข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรแต่ถ้าเจอแล้วสิ่งที่สำคัญคือต้องมีสติแล้วก็แก้ปัญหาค่ะแล้วลองดูนะคะว่าวิธีการแก้ปัญหาของเพื่อนน้อยเนี่ยจะช่วยเพื่อนๆได้ไหมนะคะถ้าเจออย่างนั้นนะคะฉุดคิดแล้วก็เอ้ย สักวันหนึ่งน้อยแต่น้อยก็ไม่อยากให้ภาวนาว่าไม่อยากให้เพื่อนเจอแต่ถ้าถ้าเจอหรือใครที่กำลังเจอเนี่ยมันต้องตกสถานการณ์แบบนี้แล้วมีทางออกแบบนี้ ได้นะคะ น้อยหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็เป็นเพื่อนกันกับน้อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะน้อยซึ้งมากๆดีใจมากๆนะคะทุกคอมเมนต์มีความหมายกับน้อยมากนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ